อ้าว
แล้วลูกชายอีกคนนึงที่วันนี้
ครับอ้าววันนี้ติดอ้าวเป็นยังไงครับ
ติดงานอ่ะ เขาก็ เพื่อนๆอ่ะเขาจะแซวเขาว่าเองอะเถื่อนมาก
ยังไงครับ
เนี่ยเอาป๊าเล่าเลยเองอะเถื่อนมาก
ก็บอกเหมือนกับว่า สอบกลางภาคครั้งเนี้ยเขาได้ top สองวิชาเลย
เนี่ยเพิ่ง ผ่านมา
เอาเลยครับ
ซึ่งแต่ก่อนเขาเป็นชายกลางไงคะที่เคยบอกคุณหมอไง
แล้วก็
ครับ
อีกวิชาหนึ่งก็รอง top เลยแบบเนี้ย
โอ
เพื่อนก็เล้ย มาว่าก็เลยแซวบอกว่าเฮ้ยมึงไปฟิตอะไรมา
ว่าเ
อ่า
อง
มึงเถื่อน
อ่า
เถื่อน
ละอะไรแบบนี้อะไรแบบเนี้ยก็ลักษณะอย่างนั้นน่ะ
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็แบบติวก็ไม่ได้ติวไง
อ่า
ไม่ได้เรียนพิเศษแบบเพื่อนๆแบบอุ้ยเรียนนู่นนี่นั่นก็ไม่ได้เรียนไงแล้วแบบโหแล้วทำได้
ครับ
top ฟิสิกส์อย่างเงี้ย
คะแนนเยอะขึ้นผิดหูผิดตา
ผิดตาจนเพื่อนเรียกว่าเถื่อน
แต่ตัวเขาเองอ่ะเขาก็ยังเฉยๆเขา
เขา
อ่า
เขาไม่ยอมรับ
ก็ยังไม่คิดว่า
นึกออกไหมคุณหมอแต่เราอะเห็นพัฒนาการเขาอะ
แต่ตัวเขาเองอ่ะเขาคิดว่า
อ่า
ไม่ใช่
ได้ท็อปตั้งเกือบ
เออ
สอง
สามวิชานี่ยังบอกว่าไม่ใช่อีกเหรอ
ใช่ ใช่
ก็เหมือนกับว่าเอ้ยตัวเขาเองมากกว่าอะไรอย่างนี้อะไรแบบนี้เขายังรู้สึกอย่างนั้นอะไรแบบเนี้ยยังไม่
อะไรอ๋อ ก็คือตัวเขาเองไงแต่ผมเติมพลังไปให้ไง
อ่า
อ่า
นั่นแหละ
อ่า อ้าวก็ดีแล้วครับยินดีด้วยครับ
อืม
ก็จะสอบได้คะแนนดีๆมากขึ้น
ซึ่งเขาก็แบบชิวๆของเขานะแต่ผลออกมาก็คือเพื่อนก็ตกกันละนาวเลยต้องไปซ่อมอ่ะ
นะฮะ อืม นะฮะ
แต่เขาผ่านท็อปด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เอาดี เอาดีดีแล้วดีแล้วอ้าวยินดีกับ
ค่ะ
ทุกท่านในบ้านเลยนะครับ เป็นคนใหม่กันหมดทุกคนในบ้าน <laughs> แล้วก็มีความสุขมากขึ้นนะฮะอ้าวแล้วก็ต้องขอบพระคุณด้วยนะครับที่มาเป็นดาราหน้ากล้องให้ผมวันนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะฮะอ้าวมา